หลังจากคลิปที่แล้วที่แบบ ยังไงเจอดาบปลอมไปแล้วก็ตัดจบไปเลย
ก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผม
<laughs> มันเป็นความ น่ารำคาญอ่ะ
โอ้พี่ให้เพิ่งรู้ว่าทะเลทรายโดนคอรับกัดกินไปแล้ว
เอาโดนแล้วอ่ะ
โดนเร็วเนี่ยโคตรยาวเลย
ดี
ยาวมาก
พี่จะได้หาภาพปิดตาเจอ
ยาวมากๆยาวมากมันคืออะไร
มันคือหนึ่งในส่วนผสมที่ใช้คราฟโลกสถานะ ซึ่งมันมีไอเทมมันหนึ่งอะสามารถทำให้เราหายใจในน้ำได้ตลอดกาลเลย นี่โคตรเจ๋งเลย แต่พี่อยากได้โล่มาใช้ เราจะไปฆ่าไอ้ประตูรูกันไหมวันนี้
อู้เดี๋ยวฆ่าแน่นอน กี่โมงแล้วอ่ะ
พี่ไม่มีนาฬิกา
พี่เล่นตายนี่
เรามาถึงในเกมครับเรามาถึงเกมเราไม่ได้หมายถึงนาฬิกาในชีวิตจริงที่เราไปยืมเพื่อนมา
นาฬิกายืมเพื่อน
มันคุ้นๆนะใครไปยืมนาฬิกาเพื่อนมาเนี่ย
แล้วข้าจำชื่อโอ้
เอา
มาโคตรไกลเลยแล้วก็ตาย
โดนอะไรอ่ะ
พี่มาแค่นั้นเหรออ๋อตกจากที่สูงตายแล้วก็โดนจอบเขมือบ จริงๆตกจากที่สูงไม่ตายหรอกโดนจอบเขมือบตายเห็นไหม
โดนจอมเขมือบตุ๋ยดิ
เราจะไปปั๊มธนู
ธนูซิลิเคียม
โอ้ยโดนฆ่าอีกละ
เอ้ยตายบ่อยเหลือเกินนะเองอ่ะ
แต่ดีนะมีคนใจหลายอัน <laughs>
ไม่เกี่ยวอะไร
เยอะมาก
มันจะแบบ เอาธนูเลเคียมที่มันยิงจาก บนฟ้ามาลงมาเป็นฝนธนูอ่ะนั่นน่ะ
ได้สีมาด้วย
The Matrix
โอ้พี่ได้สีอะไรมาไม่รู้
เอ้ยนี่มันไอ้สีฟ้านี่
พี่ ได้สีน้ำตาลมา
แซลมอนจำไว้เลยพืชอันไหนก็ตามที่มันมีชื่อเป็นสีทองมาเอาไปแลกกับไอ้ NPC นั่นได้
ดูนี่ นี่กลายเป็นคนสีฟ้าน้ำตาคนสี
มันเป็นสีน้ำตาลเหรอ
ใช่ ดอกไม้เอ้ยต้นไม้อะเป็นสีม่วงแต่
พี่ได้สีม่วงเข้มที่พี่ชอบเลยล่ะ พี่เคยได้นะ แต่ตอนนี้พี่ใช้หมดแล้ว
พี่ดูสีให้อยู่ไหน
ไหนเฮ้ยต้นไม้ยักษ์เหรอ ต้นไม้ยักษ์ไม่มีห้องนะตายสิง
เฮ้ยตกมาจากที่สูงไม่ตายให้มีสูตรละ
เขาไง
มีสูตรตกจากที่สูง
เอ้ยต้นไม้ใหญ่อันที่สอง อันที่สี่ดิ
อ๋อมันไม่มีสมมติขุดไปละพี่ดูนี่
ต้น
เอ้ยนี่มันหลุมที่แซลมอนขุดด้วยอะไร
พี่ละข้าวดูนี่พี่ โอ้ดาวตก เดี๋ยวดูวิธีการตกแล้วไม่ตายดู อ้ากดผิด
เฮ้ยกระดูก
เฮ้ย เลือดเหลือ8
ซอมบี้มา
ลูกน้องไม่เข้าไม่ได้ช่วยเลย
อ้าวพี่ไม่มีลูกน้องนั่นมันลูกน้องประดับไปเฉย
มันเป็นแค่ลูก
เฮ้ยเลนดรอปเลนดรอป มอนไปไหนไปเข้าน้ำอ่ะ โอเค
เลนสีอะไรอ่ะ
จำไว้เลยทุกคลิปที่เราอัพลงมาอย่าดูระหว่างกินข้าว มันมีความเลทนิดนึง
จริง
โอ้ยถึงไบโอมคอรับที่แซลมอนตายนี่หว่า นี่ไงไบโอมคอรับแห่งที่3แห่งที่2อยู่ซ้ายมือ
แต่ค่ะตอนนี้หวานยังไม่หยุดการพัก
ต่อไปมันพูดจุมิบิ จุมิ
วันนี้ยังไม่หยุดการพัก
นี่ขวดน้ำแซลมอน
ดีน้ำมี
เอ้ย
ทั้งที่มีเลยด้วย
อู้เห็ด
น้ำเปล่าอร่อย
ดาวตก อุ้ยทะเลทรายแห่งที่เท่าไหร่ไม่รู้3มั้ง
อ๋อให้ข้ามมาแล้ว
แล้วก็โดนจอเขมือบเล่นงาน
โอ้ไม่ให้ยังไม่ถึง พี่อยู่ไกลกับแซลมอน
พี่ยังมองไม่เห็น วิวทะเลแม้แต่นิดเดียวเลย
พี่อยากจะวาร์ปไปมั่ง
แล้วมันไม่มีวามันยาวาไป
ตกมาใช่ไหมพี่
โอ้ โห
ตกมาแล้วเราก็จะใช้ grappling hook
เฮ้ยเจอ dungeon แล้ว
ลงเลย
จะลงบ้าอะไรเลยยังไม่ได้ฆ่า skeleton เลย
เราไม่ลงนรกเอง ไม่คิดว่า แกจริงไม่จริงจริง
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
เขาบอกมันมี item เวทในชั้นหนังสือนี่
ใช่แซลมอนมีแล้ว
ไม่เห็นมีเลย
ว่าไม่เจอเลย
พี่ ดวงไม่ดี แซลมอนมี2อันด้วย แซลมอนมี2อันเลยนะ
วาดิโอแมนฉันยังไม่คลายคำสาปให้แก
ที่มันดี
ฉันยังไม่อยากคลายคำสาปให้กับแกตอนนี้เพราะเรายังไม่พร้อมสู้กับ skeleton เลย
อู้เอาจริงๆแล้วก็พร้อมเลยแหละ
แน่นะ ชุดเกราะนรกเรายังไม่ได้มีเลย
เราไม่ต้องใช้ชุดก่อนนรกก็ได้
แต่เรามีปืน
Yes
ไม่เราก็แค่ต้องใช้
ข้ามันได้มาแล้วปุ่มแมลง
เอาจริงๆนะ เดี๋ยวให้จะบอกให้ไหมว่าเราต้องใช้อะไร
ต้องใช้อะไร
เราก็แค่ใช้
น้ำยา healing เวล2น้ำยาเพิ่มเกราะน้ำยา
โอ
healing factor
้ พี่เห็นโดน
อันได้มาละ
อะไร
Wither of Soul ไล่ล่าแบบเป็น10ตัวเลยอะ
บุมแมลง
มอนแล้วไม่ใช่บูมแมลงพี่เรียกมันว่ากระสุนติดตาม
โอ้พี่ดูนี่พี่ดูนี่
อะไร
ตูรูรูรูเห็นหนีแบบโคตรเยอะเลย
โอ้
มันดูเหมือน
พี่มันมีประมาณ
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ถึงแล้วถึงทะเลแล้ว
เอ้
สวัสดี NPC
ย
เก็บมันมาเป็นอยู่บ้านเลย
แป๊บนึงตบซอมบี้แถวนี้ก่อน
อยากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะ
อยู่ในคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่อยู่ในคลิป โอ้โห
หนึ่งสนุกเลย
เรียบร้อย
โอ้จะตายแล้ว
มาปก NPC แปะ ขอดู quest หน่อย โอ้
ตัวอะไร
ปลาตัวตลก
ไหน
ต้องหาใน underground หรือถ้ำ
มันเป็นปลาแล้วไม่ใช่ปลาตัวตลก
อ่ะ จะใช่ไหม
อย่างนี้
ก็สุดติด
เรียบร้อย เอาล่ะปลาฉลามฉันอยากจะฆ่าแก โผล่มาให้กูฆ่าซะดีๆ
ฆ่าทำไม
โอ้ยพี่อยากได้ item ไป craft ปืนฉลามเลเวลไอเตรียม item ไปเตรียม
กูรออีกโคตรนาน
craft ปืนเลเวล2อ่ะ
รออีกโคตรนานเลยนะ
ได้ปืนติดตามแล้ว
เรา ไปฟาร์มตัวสิ่งมีชีวิตเราไปฟาร์มเหยื่อมา เราเลยมีเหยื่อ999อันแบบนี้ครับผู้ชม
โอ้จริงๆไม่ถูก
เอ้ยเราไม่ได้โกง
ใช่เราไม่โกงครับเราฝาก
เอ้ยเราฟาร์มโคตรนานเลย
ประมาณ5 ชั่วโมงอะครับ
โอ้ยเบ็ดขาด
ถ้าเบ็ดขาดมันจะเป็นยังไง
เรียบร้อยตกก็คือมันจะตกปลาไม่ได้เฮ้ยปลาหมึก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 
จับไปทำเลย
<laughs>
จับไปทำของกิน
ไม่มันจะดบหมึกซึ่งพี่ไอ้ อี ออกมานี่ออกมานี่โอ้ยแมงกะพรุนเจ็บ โร
แค่นี้มันก็ไม่ต้องสู้กับมังกรละ ที่เกียจสู้กับมังกรอะ
เอ้ย
ใช้ตัวโกงเลย สู้ยากก็ยาก
เบิร์ตจะดูอะไร
โอ้จะตายแล้วพี่
ผมก็ไม่รู้
โอ้ฉันว่า
เฮ้ยอุ้ยนี่มันสร้อยหอย ว้าฉลามมา
หมาเคยได้สร้อยหมาเคยฆ่าหมาเคยได้สร้อยแมงกะพรุน
เออพี่ก็ได้เหมือนกัน
มันไม่มีประโยชน์อะไร มันช่วยอะไรมัน
เอาไปถามไกด์ยังอีกอ่ะ
เอาไปถามมาแล้ว
เธอมันค้าของได้
ขอกินหน่อย ทำไมไม่ใส่ปีโป้
ปีโป้เขายังไม่ได้มา
มาแล้ว เมื่อวานที่ไปซื้อมา
อะไรปีโป้
มันเป็นปีโป้ผสมกับโอริโอปั่นโคตรเยี่ยมเลย
โอ้จริงเหรอ
พี่ชอบกินมากเลย
พี่ไปซื้อที่ไหน
ร้านแถวบ้านนั่นแหละ
โอ้อยากกิน
ร้านที่อาเบิร์ตไปซื้อมา
พี่เคยทำโอริโอปั่นกินเลยเนี่ยเยี่ยม
เออพี่ก็เคยทำกินเองนะ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ รู้สึกรสชาติมันแปลกๆด้วยซ้ำ
พี่ว่าต้องขุดรังเข้านะหมอ
พูดอะไร
โอเค ไม่มีใครบอกนะให้ขอขุดเลยก็แล้วกัน
แล้วแต่พี่จะคราฟสีดำมาใช้
แล้วเราจะเล่น
เรียบร้อย เนี่ยดูสีดำสีดำ สีดำเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
สีดำ
สีดำจะทำไมมันดูเทาจังวะ
ใครจะไปรู้
อย่าลงลึกนะแซลมอนเดี๋ยวโดนหัวกะโหลกฟาด ขาดครึ่งตัวแน่
โอ้มัน ไม่ได้ลึกขนาดนั้น
มันจะมี item มาหนึ่งอะอยู่ในป่า jungle มันจะสามารถบอกเรดาร์เราได้ว่าเราอยู่จุดไหนของ map อยู่ underground อยู่ ในแซลมอน จะอยากเรียกแซลมอนอยู่พอดีเลย
นี่เธอกดว่ากลับบ้านนะ
โอ้ไม่นะ
นี่จะถึงทะเลอยู่แล้ว
โอ้แร่สีเขียวไม่ใช่สีเขียว
ขึ้นไปหายใจก่อน
ว่าเรียกมามีอะไรเหรอ
พี่ไม่ได้เรียกมาหรอกให้แซลมอนมาเอาขวดไปตั้งบนโต๊ะคราฟหน่อย พี่จะคราฟผง พี่จะเอาเห็ดไปบดเป็นผงไม่ใช่
มันดีมากเลย
พี่รู้วิธีเรียก ABC เก็บภาษีละ
ทำไมนี่ไง
เราจะต้องไปลงนรกก่อน หลังเข้า hard mode เลยนะต้องหลังเข้า hard mode เลยนะ
ลงนรกไหมล่ะไป
ป้า
กัน
ไม่ใช่ลงไปถึงปุ๊บตายเลยนะ
พี่เป็นหนูทดลองก่อน
ด้านล่างมีน้ำรับรองพี่อยู่พี่เห็นละ
น้ำลึกไหม
2-3 บล็อกได้
โอ้
ถ้าลองกะเดานะ
อย่า
เออไม่มีน้ำ
อ้าว what the ดีนะรอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ยรอดยังไงวะ
เพชรกระโดด double jump ไง
ดีนะไม่มีตังค์
โอ้ย
อีแบทแมน เป็นไร
โอ้ 88 damage กูพี่เกือบ
คนเรียกปลาหมึก
Silver Chariot
ตายละ พี่เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
ขึ้นไปหายใจกัน
เอ้ยได้สีอะไรมาเมื่อกี้ อ๋อ
มีน้ำอยู่2-3บล็อกแล้วน้ำมันอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องขุดไปหน่อยละสมมติเราต้องระเบิดตรงนี้ไปนิดนึง
ดูนี่โอ้รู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 
มีน้ำไหม
มี
โอเค เดี๋ยวพี่ลงตามไป
โอ้
ถ้าเสียงลมเข้าก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันผมไม่รู้อะ
พัดลมมันเหลว
ฮาตาลีจะเอาอะไรมาก
ฮัตตาลีเอซีโบ
ฮาไต
ชินไนฟูฆ่าแมลงสาบ
เล่น
เดี๋ยวใจเย็น
อันนี้มันคือ EXE อ้าวแล้วอาร์มดิลเลอร์มาอยู่ใน underground มาเนี่ย
โอเคพี่ให้เอาน้ำท่วมมาละให้ตกมาไม่ตาย ไม่เจ็บไม่คัน
Golden Experience Requiem
ไม่เจ็บไม่คันไม่เป็นไร
โอ้โหก็จรวดติดตามยังอยู่ใต้น้ำยังได้
มันไม่ได้เรียกจรวดติดตามมันเรียกอะไรโอ้ดีจ้า
ก็มันเหมือนจรวดอ่ะ
พี่มีระเบิดไหมได้เอาระเบิด
พูดไง
ไม่มีไม่
มา
ล่ะมัน
ได้เอามา
เราไม่ขุดกันหรอก Goodbye everybody
โอเค
ผมเป็นคนขี้เกียจแห่งชาติครับ
โอ้โหย่าพี่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน
ต้องใช้อะไรนะ
มัน
เดี๋ยวพี่จะคัดแป๊บหนึ่งนะ โอเคคัดไปเมื่อกี้อยู่ดีๆก็บัตรมูลเกิด
ว่าใครจะดูพี่ จะมีคนดูไหมน่ะ
เรียบร้อยแตก
คนดูก็มีน้อยมากเลย
เราเอ้ย เรียบร้อย
ทำไมข้าไม่สามารถดังได้ คนดูมีน้อย
เรียบร้อย ใครยิงมาจะเชียดเลียนใส่พี่
จิ้ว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 
ที่มีเรียนอยู่3มัน
ฉันมีเลนอยู่999
โหไปหาเลนมาจากไหนเยอะแยะ
สู้กับ The Eye of Cthulhu ไหม
เออเอาปะล่ะกลางบัตรมูลเลย
คิดจริงดิ
ไม่กิน
รู้ว่าจะซื้อมา
พี่จะไปคราฟนาฬิกา
นี่ก็เตอลูกิมี
เราจะสู้ไม่ได้เมื่อไม่มีอารีนา
เนี่ยเรามีอารี
อารีนาโว้ย
เขาเรียกว่าอารีนาไม่ใช่อารีนา
เพื่อ กาลีนาต่างหากพูดผิด
โอ้ย เร็ว อารีนา
โอ้ย
ว่าจะเรียกว่าจะพูดว่าอารี
ชิต
ว่าจะพูดถึงอารีนา ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะ
เรา
โอ้เราลืมบัฟด้วย ขอบัฟก่อน
ตายซะแซลมอน
ขอบัฟก่อน